กล้าธรรมเหน็บพรรคประชาชนให้เขาย้ายไปเถอะลั่นอุดมการณ์ซื้อขายกันไม่ได้ โฆษกพรรคกล้าธรรมลั่นอุดมการณ์ทางการเมืองซื้อขายกันไม่ได้เผยไม่ได้มีแค่พรรคประชาชนขอย้ายเข้าสังกัดกล้าธรรมย้ำการย้ายขั้วทางการเมืองเป็นเรื่องที่รัฐธรรมนูญเปิดช่องไว้ขออย่าใจแคบถ้าย้ายขั้วแล้วดูแลพี่น้องในพื้นที่ได้ดีกว่าเดิม ก็ให้เขาย้ายไปเถอะ วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอัครศรีโลวีระสสชัยภูมิเขตเจ็ด ในฐานะโฆษกพรรคกล้าธรรมกล่าวถึงกรณีการย้ายสังกัดเข้าพรรคการเมืองว่าถือเป็นเรื่องปกติของการเมืองในระบอบประชาธิปไตยที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต่างมีเอกสิทธิ์เลือกเข้าสังกัดพรรคที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่ที่สสดูแลรับผิดชอบ นายอัครศรียังเปิดเผยอีกว่าพรรคกล้าธรรมเราเป็นสถาบันการเมืองที่เปิดกว้างไม่ได้มีแค่สสพรรคประชาชนเท่านั้นที่ขอย้ายเข้ามาสังกัดแต่ยังมีสสอีกหลายพรรคที่สนใจเดินไปทิศทางเดียวกับพรรค ผมขอย้ำว่าอุดมการณ์ทางการเมืองซื้อขายกันไม่ได้ถ้าพรรคไม่มีคุณค่าในตัวคงไม่มีใครให้ความสนใจอยากมาทำงานร่วมกับเรา ดังนั้นการย้ายขั้วทางการเมืองเป็นเรื่องที่รัฐธรรมนูญเปิดช่องไว้ขออย่าใจแคบถ้าย้ายขั้วแล้วดูแลพี่น้องในพื้นที่ได้ดีกว่าเดิม ก็ให้เขาย้ายไปเถอะนายอักแสนคีรีกล่าวย้ำ